สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะพาไปรับเหรียญตรานะคะทุกคนจากแมพนี้เลยค่ะ เมื่อทุกคนเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ ให้ทุกคนเดินตามเรามาได้เลยค่ะ ทุกคนอ่ะก็จะเห็นเส้นตรงนั้นแล้วใช่ไหมคะ ให้ทุกคนเดินเข้าไปเลย เขาอาจจะให้เราทำ quest นะคะทุกคน quest ที่เราได้ก็คือ เราอ่ะต้องเก็บไอ้ถุงอันนี้นะคะทุกคน ไปให้คนที่เขาอ่ะอยู่ตรงนี้นะ ซึ่งเราต้องให้ตามในถุงด้วยนะคะทุกคนแบบนี้เลยค่ะ เราต้องทำแบบนี้เลยนะคะทุกคน ซึ่งถ้าเราอยากเช็คนะคะทุกคน ทุกคนจะเห็นอีเวนต์นะคะที่เป็นรูป snowman นะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะทุกคน ทุกคนต้องรีบทำก่อนนะ เพราะว่ามีเวลานับถอยหลังอยู่ค่ะ เวลานับถอยหลังก็จะนับถอยหลังทั้งหมด สองนาทีครึ่งนะคะทุกคน เราก็ต้องทำแบบนี้จนกว่าจะหมดเวลานะคะ ซึ่ง quest นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะอธิบายเป็นทีละ quest เลยนะ ซึ่งวิธีการได้รับคริสตัลสีฟ้านะคะทุกคนมันง่ายมากๆเลย นี่นะคะทุกคน เมื่อทุกคนทำเสร็จแล้ว ทุกคนก็จะได้มา ได้มาแล้วนะคะทุกคน เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่อันนี้เราได้น้อยนะคะทุกคน ทุกคนเล่นแค่สี่รอบทุกคนก็ผ่านแล้วค่ะ ต่อไปนะคะทุกคน ทุกคนก็ต้องรอเวลานะคะ นับถอยหลังนะคะ ถึงจะเล่น quest ที่สองได้ค่ะ แต่เราแนะนำนะคะทุกคน ให้ทุกคนออกมาดูตรงนี้ก่อนนะคะ ถ้ามันไม่มีเวลาขึ้นแบบนี้นะคะทุกคน แปลว่าบั๊กนะ ให้ทุกคนอ่ะดูตรงนี้เลยค่ะ แล้วกดคำว่า go นะคะ จะไม่กดก็ได้นะคะทุกคน แต่อันนี้นะคะทุกคนมันบั๊กนะ ทุกคนก็จะเห็นว่าเวลามันเป็นแบบนี้เลย เพราะว่าเรากดตรง go ตรงนั้นนะคะทุกคน อ่านไม่ออกค่ะ ทุกคนก็จะเห็นเวลานับถอยหลังแบบนี้เลยค่ะ ให้ทุกคนรอเลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะทุกคน มันก็จะปลดล็อกภารกิจที่สองนะคะ คือเราต้องปา snowman นะคะทุกคน ปาหิมะค่ะ ใส่อีพวกคนพวกนี้นะคะทุกคน ปาไปเลยค่ะจนกว่ามันจะล้มนะคะ ไม่รู้ปาทำไมนะคะทุกคน ปาไปเลยค่ะ เขาบอกให้เราปาเราก็ปาค่ะ ปาเลยค่ะ ปาเลย แนะนำนะคะทุกคน ปุบ แบบให้หันไปให้ตรงนะคะทุกคน แล้วตอนกดนะคะ ต้องกดตรงรูปมือนะคะ อย่ากดคำว่าเอาไปนะคะทุกคน ไม่งั้นมันไม่ได้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลย ซึ่งบางตัวนะคะทุกคน เราอาจจะต้องปาแบบ สองสาม ครั้งเลยนะคะ แล้วมันอ่ะจะปาใส่เราด้วยนะคะทุกคน มันจะก้มลงไปปั้นแล้วก็ปาใส่เรานะคะทุกคน เราต้องปาใส่มันให้มันตายนะคะทุกคน น่าจะล้มลงไปนะคะ ไม่น่าตายหรอก นี่นะคะทุกคนปาไปค่ะ ปาไปเลยเมื่อเราปามาจนถึงคนสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน ภารกิจมันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกแล้วนะคะทุกคน ให้ทุกคนกดคำว่า go เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วให้ทุกคนอ่ะเดินตามเรามาได้เลย อุ๊ย แหลกนิดหน่อยนะคะทุกคน เดินตามมาได้เลยค่ะ แนะนำให้กดคำว่าวิ่งนะคะทุกคน จะได้ไวๆนะ แล้วเข้าไปที่เส้นเหมือนเดิมเลยค่ะ จะมีเวลานับถอยหลังอยู่นะคะทุกคน เป็นเวลา หนึ่ง นาทีนะคะทุกคน เราขออนุญาตตัดภาพไปเลยนะคะ เมื่อถึงเวลาแล้วนะคะทุกคน quest นี้นะคะทุกคนเขาจะให้เราอ่ะตีนั่นนะคะทุกคน นี่ค่ะ ตีอันนี้นะคะทุกคน เป็นแกะสลักนั่นเอง ให้ทุกคนเข้าไปแล้วกดตีค่ะ แล้วก็ แล้วก็ให้กดตรงสีขาวๆได้เลยค่ะ ตีทั้งหมดสามรอบนะคะทุกคน ทุกคนก็จะเห็นแบบนี้เลยค่ะ ง่ายมากๆเลย ทุกคนต้องตีแบบนี้ให้ได้เยอะๆเลยนะคะทุกคน ตีไปเรื่อยๆเลยค่ะ เมื่อทุกคนตีเสร็จจนหมดเวลาแล้วใช่ไหมคะ ให้ทุกคนอ่ะกดเช็คตรงอีเวนต์ได้เลยค่ะ ทุกคนอาจจะเหลืออีกเกมนึงนะคะทุกคน ให้แล้วให้ทุกคนกดคำว่า go ได้เลย ซึ่งเกมนี้นะคะทุกคน มันจะสุ่มนะคะ สามเกมที่เหลือนะคะทุกคน อันนี้นะคะทุกคนเราได้เกมแบบเอาถุงนะคะทุกคน มันก็จะขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เลย ทุกคนก็จะได้แบชไปแล้วนะคะทุกคน ก็คือเหรียญตานั่นเองนะคะทุกคน ง่ายมากๆเลยนะคะทุกคน คลิปนี้นะคะทุกคนความยาวค่อนข้างยาวนะคะทุกคน ก่อนจะไปก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสอนใส่อัญมณีค่ะ